เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งเพราะมันมีเขามีคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยเอาคุณชูวิทย์ก่อน คุณชูวิทย์ออกมาเนี่ยฮะคือต้องบอกว่ามีประเด็นกับนครบาลตั้งแต่กรณีคุณตู้ห่าวแล้ว
ร้อนมานานค่ะ
ร้อนมานานคุณชูวิทย์บอกเอ๊ะมันมีการกระทำหลายอย่างของตำรวจที่น่าสงสัยคือผมย้อนนะเพราะว่าคือทางนครบาลก็ออกมาชี้แจงแล้วบอกไม่มีการลบคลิปลบอะไรเนี่ยนะแต่คุณชูวิทย์ก็ตั้งคำถามแบบนี้1ไป <coughs> ลบคลิปที่ด่านหน้าสถานทูตจีนหรือเปล่า ปกติมันต้องมีไงฮะเวลาตั้งด่านคุณต้องมีกล้องแล้วคลิปมันหายไปไหน2คือตอนนี้เวลาตั้งด่านเขาจะมีกล้องใช่ไหมที่หมวกของตำรวจบ้างที่หน้าอกบ้าง แล้วมีการลบคลิปบนกล้องของหมวกตำรวจที่ด่านหรือเปล่า3คุณชูวิทย์บอกว่าคนขับแกร็บเนี่ยมายืนยันบอกดาราสาวไต้หวันเมาพูดไม่รู้เรื่องอยู่ด่าน40นาทีแต่บอกกล้องหน้ารถบันทึกได้20วันก็เลยไม่มีภาพ4คุณชูวิทย์บอกมีการปล่อยคลิปสารพัดเลยเป็นการดิสเครดิตดาราสาวชาวไต้หวัน5บอกมีการตอบโต้แก้ตัวแทนลูกน้องโยนไปว่าดาราสาวไต้หวันเนี่ยแต่งเรื่อง อันนี้คือคุณชูวิทย์ตั้งคำถาม แล้วคุณชูวิทย์บอกแหมคุณตู้ห่าวยังกลิ่นตุตุไม่หายมามีเรื่องสาวไต้หวันกลิ่นยิ่งเหม็นเข้าไปอีกเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวแต่เจอด่านรีดไถเพราะบุหรี่ไฟฟ้าอับอายไม่พอและยังไปแต่งเรื่องทำลายหลักฐานอีก ไปโทษคนไต้หวันอีกที่เขาพูดความจริงแทนที่ตำรวจจะกล้ายอมรับความจริง ทีนี้ท่านผู้ชมครับ <coughs> เราก็มีข้อมูลบอกว่าเรื่องนี้ เมื่อวันก่อนนี้เอง คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีดาราสาวชาวไต้หวันเนี่ยฮะเขามีสรุปผลการสอบสวนเบื้องต้นออกมา ก็มีประเด็นเช่น 1. การตั้งด่านตรวจเนี่ยตั้งด่านถูกต้องตามระเบียบขั้นตอนสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่ 2. คือกรณีไปเรียกดาราสาวไต้หวันและใช้เวลากว่า 40 นาทีแต่คือคลิปก่อนหน้านี้ดาราสาวชาวไต้หวันพกบุหรี่ไฟฟ้า คุณใช้เวลาตรวจสอบ 40 นาทีแต่ไม่เจอบุหรี่ไฟฟ้า ทั้งที่ภาพกล้องวงจรปิดก่อนหน้าหลังผ่านด่านตรวจทั้งที่โรงแรมที่พักสถานบันเทิงมีภาพทั้งถือทั้งสูบบุหรี่ไฟฟ้าอ้าวเพราะฉะนั้นก่อนหน้ามีหลังมีตอนตรวจก็ต้องมีสิแต่ทำไมไม่มีรายงานการตรวจยึดบุหรี่ไฟฟ้าหรือไม่มีรายงานการดำเนินคดีกับดาราสาวกรณีที่ครอบครองบุหรี่ไฟฟ้า 3 ก็คืออันนี้นะฮะอันนี้ก่อน ไอ้เรื่องการครอบครองแล้วเรียกตรวจแล้วไม่เจอเนี่ยถึงจะโดน157นะ อันนี้โดน157เดี๋ยวจะส่งสำนวนให้คณะกรรมการปปช.ฮะแต่ข้อที่หลายคนคนไทยสงสัยก็คือไอ้การบอกไปเรียกรับเงิน 27,000 ตามที่เขากล่าวหาเนี่ย คณะกรรมการสอบบอกว่าเรื่องนี้ควรประสานให้หญิงสาวชาวไต้หวัน แจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไปพิสูจน์หลักฐานกันเองในชั้นศาล แปลว่าที่โดน157ไม่ใช่กรณีเรียกรับเงินตามที่มีการกล่าวอ้างนะท่านผู้ชม
ค่ะ
157คือบอกว่าทำไมใช้เวลาตรวจ40นาทีที่ด่านแล้วไม่เจอบุหรี่ไฟฟ้า อันนี้ถึงจะโดน157แต่กรณี 27,000 ที่ดาราสาวบอกว่าถูกเรียกเงินไปเนี่ยโดยตำรวจนอกเครื่องแบบอันนี้คณะ กรรมการสอบสวนบอกว่ามาแจ้งความสิแล้วก็ไปดำเนินคดีกันในชั้นศาลก็แล้วกันมันคนละเรื่องกันนะ
ใช่เดี๋ยวคงต้องขยายผลรอดูต่อนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยจะจบยังไงเรื่องนี้หูสังคมให้ความสนใจแล้วมันกลายเป็นข่าวดังในต่างประเทศด้วยนะคะ